น่ากินมากๆ เนื้อเด้งๆเลยค่ะ แบบนี้เลยนะคะ สังขยาฟักทองของเราก็สุกแล้ว สวัสดีค่ะ วันนี้เจ๊ปานชวนอร่อยกับฟักทองเส้นฝอย สูตรไม่ใส่แป้ง ทำทานเองง่ายๆเพื่อสุขภาพ หน้าตาดีมากๆเลยค่ะ ทำง่ายด้วยนะคะ ขั้นตอนเป็นยังไง เดี๋ยวมาดูกันเลยค่ะ เรามาเตรียมฟักทองก่อนเลยนะคะ นำฟักทองไปปอกเปลือกล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อย แล้วก็มาซอยเป็นเส้นๆนะคะ เพื่อนๆดูสิคะ ฟักทองชิ้นเล็กๆชิ้นเดียว โอ้โห ได้บานเลย เยอะแยะเลยค่ะ เสร็จแล้วเรามาเตรียมน้ำสังขยาง่ายๆกันเลยค่ะ เริ่มจากไข่ไก่ 3 ฟอง ตามด้วยกะทิ 250 กรัม ใส่ลงไปเลย น้ำตาลมะพร้าว เกลือป่นเล็กน้อย และเนื้อฟักทองฝอยที่เราได้ซอยเอาไว้นะคะ บางส่วนเราจะเหลือเอาไว้สำหรับทำเป็นท็อปปิ้งนะคะ เสร็จแล้วใช้ช้อนส้อมคลุกเคล้าทุกอย่างให้เป็นเนื้อเดียวกันเลยค่ะ ทุกอย่างเข้าเนื้อกันแบบนี้เป็นใช้ได้แล้วค่ะ ตักน้ำสังขยาฟักทอง ใส่ในถ้วยอะไรก็ได้นะคะ เป็นห่อใบตองก็ได้ เตรียมใส่ซึ้งนึ่งเลยค่ะ ตั้งน้ำในซึ้งนึ่งรอเดือดแบบนี้เลยนะคะ ใส่สังขยาฟักทองลงนึ่งเลย ปิดฝาใช้เวลานึ่งประมาณครึ่งชั่วโมงค่ะ ผ่านมา 15 นาทีแล้วนะคะ สังขยาเราก็เริ่มสุก เราจะโรยท็อปปิ้งลงไปเลยค่ะ ถ้วยนี้ <laughs> เมื่อกี้ถ้วยหมดเลยต้องใส่ถ้วยใหญ่ เราก็โรยให้ทั่วเลย เป็นท็อปปิ้งฟักทองเส้นฝอย น่ากินมาก แล้วเราก็นึ่งต่ออีก 15 นาทีที่เหลือนะคะ ครบ 30 นาทีแล้วนะคะ ตอนนี้สังขยาฟักทองของเราก็สุกแล้ว เราก็รอให้เขาเย็นก่อนนะคะ ตอนนี้ฟักทองก็เซ็ตตัวแล้วนะคะเพื่อนๆ แต่ยังร้อนระอุอยู่เลย <laughs> คือว่าเขาเก็บความร้อนได้ดี เจ๊ปานขอชิมหน่อยนะคะ น่ากินมากๆ เนื้อเด้งๆเลยค่ะ แบบนี้เลยนะคะ ต้องชิมหน่อย หอมมันมาก อร่อยมากเลยค่ะ ทั้งเนื้อฟักทอง ทั้งกะทิไข่ ขั้นตอนง่ายๆที่ทำด้วยนะคะ ไม่มีอะไรยุ่งยากเลย เพื่อนๆลองไปทำดูนะคะ เมนูทำง่าย ทำกินหรือเอาไปทำขายต่อยอดก็ได้ค่ะ เจ๊ปานขอตัวไปทานฟักทองก่อนนะคะ ฝากติดตามครัวอร่อย By เจ๊ปานสำหรับเคล็ดลับดีๆในครัว และเมนูทำง่ายแสนอร่อยด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ